สวัสดีครับ ผมณัฐวัฒน์ โตพุ่มนะครับ ฝ่ายติดตามเร่งรัดหนี้สินครับผม ในแต่ละวันในการปฏิบัติหน้าที่นะครับในการติดตามทวงถามหนี้เนี่ยปฏิบัติหน้าที่ติดตามทวงถามหนี้โทรหาลูกค้านะครับแจ้งในตัวของภาระหนี้ค่างวดนะครับในแต่ละเคสนะครับเพื่อจัดเก็บยอดให้บรรลุตามเป้าหมายครับ เสียความรู้สึกนิดนึงนะครับเพราะว่าในส่วนของสังกัด KTGS นะครับก็เป็นในส่วนของผู้ติดตามทวงถามหนี้แต่ถูกแอบอ้างเนาะใช้ชื่อเสียงของทางบริษัทนะครับไปหลอกประชาชนต่างๆตามที่เป็นข่าวนะฮะก็แอบคิดน้อยใจอยู่แล้วครับเสียใจในส่วนของภาพลักษณ์ที่มันออกมาในส่วนของข่าวที่เกิดขึ้น มึงโทรมาทำไมไอ้อย่างเงี้ยครับอะไรเงี้ยสอบถามมาครั้งแรกเลยว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าไม่อยากจะคุยอย่างเงี้ยฮะไม่อยากจะสนทนาต่อเนาะ ผมก็อยากจะแนะนำว่าให้โทรติดต่อหาสถาบันการเงินนั้นๆที่ทางลูกค้าลูกหนี้เนี่ยค้างชำระหนี้หรือใช้บริการสถาบันการเงินนะครับเป็นอันดับแรกก็แนะนำให้โทรเบอร์ call center ยืนยันสอบถามข้อมูลเบื้องต้นได้เลยครับแต่ถ้าเราสมมุติว่าเราอยู่ใกล้สาขาเราก็เข้าไปสอบถามพนักงานสาขาได้เพราะเราจะได้ความกระจ่างจากพนักงานของทางสาขาเพิ่มเติมให้ทางลูกค้าสบายใจด้วยครับ